กูเป็นคนจำฝังใจไม่ว่าใครหน้าไหนที่มันทำให้กูเจ็บ กูจะเอาคืนให้เข็ด ให้สมกับมึงทำกูเสียใจ บอกไว้ตรงนี้กูไม่ใช่แม่พระที่เจ็บแล้วจะให้อภัย เตรียมตัวเตรียมใจมึงไว้เดี๋ยวมึงเจอก
แม่จ๋า
ู
อะไร
กอดแม่จ๋ามันอุ่นเหมือนกอดผู้หญิงคนอื่นไหมล่ะพ่อ
รักใครกูก็ให้ไปทางใจที่กูมี รักแล้วกูก็ทุ่มเต็มที่ไม่เคยหวังอะไร แต่ที่มึงทำกับกูแบบนี้มันสมแล้วไหม หักหลังกูจนเม็ดใจไม่เหลือชิ้นดี วันนี้คงถึงเวลากูจะเอาคืนให้สะสมใจ ให้สมกับที่มึงทำกูไว้เตรียมใจไว้ได้เลย เป็นคนจำฝังใจไม่ว่าใครหน้าไหนที่มันทำให้กูเจ็บ กูจะเอาคืนให้เข็ด ให้สมกับมึงทำกูเสียใจ บอกไว้ตรงนี้กูไม่ใช่แม่พระที่เจ็บแล้วจะให้อภัย เตรียมตัวเตรียมใจมึงไว้เดี๋ยวมึงเจอกู
แม่จ๋าอยู่ไหน
เดี๋ยวพ่อจ๋าก็มานะลูกนะ
วันนี้คงถึงเวลากูจะเอาคืนให้สะสมใจ ให้สมกับที่มึงทำกูไว้เตรียมใจไว้ได้เลย เป็นคนจำฝังใจไม่ว่าใครหน้าไหนที่มันทำให้กูเจ็บ กูจะเอาคืนให้เข็ด ให้สมกับ มึงทำกูเสียใจ บอกว่าตรงนี้กูไม่ใช่แม่พระที่เจ็บแล้วจะให้อภัย เตรียมตัวเตรียมใจมึงไว้เดี๋ยวมึงเจอกู กูเป็นคนจำฝังใจไม่ว่าใครหน้าไหนที่มันทำให้กูเจ็บ กูจะเอาคืนให้เข็ด ให้สมกับมึงทำกูเสียใจ บอกว่าตรงนี้กูไม่ใช่แม่พระที่เจ็บแล้วจะให้อภัย เตรียมตัวเตรียมใจมึงไว้เดี๋ยวมึงเจอกู
สวัสดีครับลูกค้าอย่าง2ชุดที่ลูกค้าเห็นนี่นะมันจะเป็นชุด 2x2 นะลูกค้าชุด 2x2 ก็คือชุดนี้ที่ลูกค้าใหญ่ๆนะมันจะเป็นเบส18 sub bass จะเป็น18นิ้วนะแต่ข้างบนจะเป็นกลาง15เป็นกลาง15แต่ข้างข้างนี่จะเป็นเบส15เบส15เป็น sub bass 15นะแต่กลางก็จะเป็น12มันก็ต่างกันนะลูกค้าแต่เสียงถ้าลูกค้าชอบแบบ ธรรมดาลูกค้าไม่ใหญ่มากสถานที่ไม่ใหญ่มากก็ลูกค้าก็ใช้15 2x2 ได้อยู่ก็พอก็จัดงานสนุกสนุกได้นะแต่ลูกค้าชอบแบบใหญ่ๆก็หึมแบบมีที่ใหญ่ๆก็หึมชาวสวนชาวไร่ใหญ่ๆก็ลูกค้าก็ใช้18เลยฮะ18ก็เสียงมันจะใหญ่กว่า15อยู่แล้วเท่าตัวเลยนะลูกค้าไกลก็ไกลฝ่า ดังก็ดังฝ่าเพราะมันใหญ่ฝ่าลูกค้าอย่างชุดนี้เขาเรียก18พร้อมดอกเลยนะน้ำหนักนะชุดนี้18ตู้18พร้อมดอกเลยนะน้ำหนักก็อยู่ที่ประมาณ55กิโลต่อใบนะต่อใบ แต่เบส15เนี่ย พร้อมดอกเหมือนกันฮะน้ำหนักก็อยู่ที่ประมาณ35กิโลต่อใบแต่15เนี่ยยกคนเดียวได้อย่างเฮียต้อยเนี่ยเฮียต้อยยกคนเดียวได้แต่18ต้องใช้2คนนะอย่างชุดนี้ชุด18 2x2 นะ ชุด18 2x2 นะก็คือมีเบส2ใบนะ18 2ใบแล้วก็เสียงกลาง2ใบข้างบนนะแล้วก็ยังมี power มีปรีมีสายสัญญาณสายลำโพงพร้อมหัวสเปคคอนยาว2เมตร4เส้นนะลูกค้าไปถึงเปิดได้เลยราคาอยู่ที่ 23,900 นะจะเป็นโครงปั๊มนะลูกค้า 23,900 นี่ราคาเนี่ยลูกค้าต้องออกค่าขนส่งเองนะ ลูกค้าต้องออกค่าขนส่งเองรับประกันทางบริษัทจะรับประกันเรื่องเครื่องนี้ให้1ปีนะรับประกันเฉพาะเครื่องนะแต่ดอกไม่รับประกันมีอะไรก็ต้องบอกลูกค้าตรงไปตรงมาอย่างชุด15ชุด15นะ15 2x2 ก็เบสก็จะได้เบส2ใบพร้อมดอกเลยนะพร้อมไปเปิดเลยกลางก็เป็น12ละ12ก็มีหัวจรวดนะ power ตัวนี้1,000 วัตต์นะมันไม่เหมือน18 18 1,200 วัตต์ตัวนี้ใช้ตัวนี้1,000 วัตต์ 1,000 วัตต์1,000 วัตต์ก็จะมี1,000 วัตต์1ตัวแล้วก็ปีพร้อมบูเชื่อมต่อบลูทูธได้18ก็เหมือนกันฮะใช้ปีตัวเดียวกันเชื่อมต่อบลูทูธได้เล่นการ์ด USB ได้นะทั้งชุดนี้ก็ทั้งชุดเลยนะพร้อมสายนี่ด้วยพร้อมหัวพร้อมสาย2ยาว2เมตรพร้อมหัวสเปคคอนเลยนะสายที่เราลูกค้าไปถึงเปิดได้เลย 15,900 นะ ชุดนี้ 15,900 แต่ชุดที่จะพิเศษหน่อย 15,900 ก็ฟรีค่าขนส่ง เก็บเงินปลายทางนะ ส่งถึงหน้าบ้านเลย ถ้าลูกค้ามารับเองที่โรงงานบริษัทจะลดค่าลดให้ 400 ทั้งชุดเลยก็ รับประกันเหมือนกันฮะ รับประกันเครื่อง 1 ปี แต่ดอกก็ไม่รับประกันนะ เดี๋ยวเฮียจะเปิดเพลงให้ฟังทั้งสองรุ่นเลยนะว่าเสียงแตกต่างกันยังไง
บ่คือเขา ผู้มีบังอยู่เต็มบา อ้ายบ่ต่างจากหมาเห่าใบตอง ขนาดย่างจากเจ้าไกลๆยังหูสึกขลำ นับภาษาอิหยังสิไป หอมแก้ม ขนาดอยู่ต้นหน้าสบตา ยังบอกกล้าแนม ได้แต่จกจะสูบมาฮีบแค่นาลา โอ้ ไอ้มันคนพอกระเทินกะโลกกะลาบ่สมเจ้า ไอ้มันคนพอกระเทินกะโลกกะลาบ่สมเจ้า สิเอาอีหยังไปสู่กับเขาไอ้มันกระจอกเกิน เขาจะสูบเนผู้ยามกาแมวดำ ตากแดดจนกำขีมบอกเคยทา ส่งยีนลีวายอ้ายก็ยืมหมูมา เสื้อผ้า แถมปุ๋ยตากระต่ายบิน มืออ้ายมันยา บายแก้มเจ้าบ่ได้ดอก อ้ายมันคนกระจอกกะโหลกกะลา มันบ่คือเขา ผู้มีบังอยู่เต็มบา อ้ายบ่ต่างจากหมาเห่าใบตองกุง ขนาดย่างจากเจ้าไกลๆยังหูสึกขลำ นับภาษา อิหยังสิไป หอมแก้ม ขนาดอยู่ต่อหน้าสบตา ยังบอกกล้าแนม ได้แต่จกจะสูบมานี่แค่นาลา โอ้ ไป เจ้าบ้านตั้งไป ไอ้มันคนพอกระเทินกะโลกกะลาบ่สมเจ้า สิเอาอีหยังไปสู่กับเขาไอ้มันกระจอก
ยามเมื่ออยู่ห่างไกลเกินฝันทุกคืนวันแสนเปลี่ยวเพราะเธอคนเดียวทุก วัน ห่างเพียงกายแต่ดวงใจเราใกล้กันใกล้กันใจเอื้อมคว้าแต่ห่างตาแสนไกล หัวใจเป็นห่วงเธอ ยามเมื่อร่างเธออยู่เคียงกายเหมือนตัวตายแล้วเกิดสุดแสนประเสริฐเลิศเลอ สุขใดปานเมื่อวันวานวันใกล้เธอ ใกล้เธอเมื่อก่อนนั้นเธอกับฉันสัญญา
ถ้ามีงบไม่เกิน 10,000 นะ ก็อยากได้เครื่องเสียงไว้ฟังช่วงนี้มันใกล้ปีใหม่ ใกล้ปีใหม่ก็ในบ้านได้นอกก็มาหน้าบ้านได้สนามเล็กๆน้อยๆได้ไม่งบไม่เกิน 10,000 นะ เฮียแนะนำเลยนะ2ชุดนี้เลยฮะตัวนี้เป็นชุด12นะเป็นเบส12กลาง10ลูกค้าถ้าเกิดมีสถานที่ไอ้ความสูงของตู้จากล่างไอ้จากตู้เบสขึ้นมาเป็นเสียงกลางเลยนะมันก็ประมาณเมตรครึ่ง นะ ที่กระทัดรัด ก็เอาไว้ในห้องเช่าก็เปิดเบาๆบ้านหลังเล็กๆก็เปิดเบาๆได้นะเดี๋ยวต้อยก็สอบถามเขาว่าลูกค้าเอาไปตั้งนี่มีส่วนใหญ่ลูกค้าก็บอกว่าสถานที่ก็มีห้องประมาณ 6x8 6x8 นี่ก็เป็นชุดที่เหมาะเลยฮะ 6x8 สถานที่ ถ้าลูกค้ามีห้องมีสถานที่ลูกค้าอย่าไปตั้งประมาณนี้นะตามหมู่บ้านทาวน์เฮาส์ ก็เป็นชุดที่เปิดเบาๆได้เลยฮะถ้าเกิดเป็นชุด15 มันก็จะดังเกินไปเดี๋ยวนิติก็จะมาให้ยงให้ยามาหน้าบ้านอันเนี้ยเป็นชุดที่เปิดในตามหมู่บ้านได้เลยนะจำนวนตู้4ใบละกลาง2เบส2แต่ตัวเนี้ยมัน2ใบ มัน2ใบนะกลางแจ้งได้ในห้องได้เปิดเบาได้ตัวนี้ก็เปิดแรงได้เหมือนกันนะจะเป็นตู้เบส12นะ12นิ้ว2ใบกลาง10นิ้ว2ใบเป็น15นิ้วละ15นิ้วนะ15นิ้ว2ใบแต่แหลมในตัวแล้วนะอย่าง2ชุดนี้เปรียบเทียบนะลูกค้าถ้าดังดีฝ่าชัดฝ่านะจะเป็นชุดนี้ชุด2x2ชุดนี้นะเพราะว่า มันแยกเบสแยกกลางฮะลูกค้าชัดฝ่าชุดนี้ฮะชุดนี้มันจะเป็นชุดตู้รวมเนี่ยเดี๋ยวเฮียบอกราคาเลยนะเผื่อลูกค้าใจร้อนจะได้เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ใกล้เทศกาลทำก็ช่วงนี้ก็ขายดีฮะช่วงอย่างชุดนี้นะ 12,900 12,900 ก็ฟรีค่าขนส่งนะลูกค้าฟรีค่าขนส่งเก็บเงินปลายทางนะ 12,900 นะ อย่างชุด15นิ้วตัวนี้เขาเรียกชุด15นิ้วนะ15นิ้วเป็นสีระเบิดเหมือนกัน 8,990 ชุดร้องเพลงคาราโอเกะได้เลยนะใช้ไมค์ได้เหมือนกันลูกค้าก็ไปร้องเพลงคาราโอเกะอย่างปีนี้ก็เชื่อมต่อบลูทูธได้นะต่อบลูทูธได้คุณลูกค้ากดไปที่ BT Speaker เลยแล้วก็ ตัวนี้เล่นการ์ดได้นะเล่นการ์ด USB ได้นะลูกค้าเล่นการ์ด USB ได้ตัวนี้ก็ร้องเพลงคาราโอเกะได้เลยนะลูกค้าต้องเสริมซื้อไมค์เพิ่มลูกค้าก็มาเสียบไมค์เลยนะเป็นปีที่ร้องเพลงคาราโอเกะเลยอย่างตัวนี้ก็เป็นคาราโอเกะเหมือนกันฮะเพราะว่าตัวนี้นะเขาเรียกว่าแอมบ้านก็เชื่อมต่อบลูทูธได้เหมือนกันนะเชื่อมต่อบลูทูธได้เหมือนกันลูกค้ากดไปที่โหมดเลยเชื่อมต่อบลูทูธนะแล้วก็ลูกค้าถ้าเกิดมี USB ก็ลูกค้าก็เสียบ USB ได้เลยนะลูกค้าก็เสียบ USB เลยนะอันนี้เล่นไมค์ได้4ตัวเลยนะลูกค้า ตัวนี้จะเล่นไมค์ได้4ตัวเลยนะ EQ ซ้ายขวาเลยนะตัวนี้ปรับไมค์แอมตัวนี้ปรับ EQ ได้ด้วยเสียงดีถ้าลูกค้าชอบเบสมากเด็กเสียงละเอียดละเอียดลูกค้าก็ปรับที่ EQ นั่นเลย EQ ก็แบ่งซ้ายขวาซ้ายนี่ก็ตู้ใบซ้ายขวานี่ก็ตู้ใบขวานะเดี๋ยวเฮียจะเอาไมค์มาลองให้ลูกค้าดูว่ามันจะเป็นไมค์ลอยนะเฮียจะลองไมค์ให้ลูกค้าดูว่าเสียงจะเป็นยังไง
ฮัลโหล2 3 4 5 6 2 3ฮัลโหล1 2ฮัลโหลลูกค้าครับเนี่ย ชุดนี้เป็นชุดคาราโอเกะเลยนะ ตัวนี้ไมค์เป็นไมค์ลอยนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อันนี้ก็คือ ไปให้พระสวดอย่างลูกค้าอยู่ทาวน์เฮาส์นะ ลูกค้าอยู่ที่หมู่บ้าน ทำบุญบ้านนะช่วงหลังช่วงนี้ใกล้ปีใหม่ฮะส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะทำบุญบ้านกันทำบุญต้อนรับปีใหม่กันนะสังสรรค์มีพรรคพวกมาญาติพี่น้องมาลูกหลานมาที่บ้าน ก็เป็นชุดที่เหมาะเลยนะลูกค้าเป็นชุดที่เหมาะตามหมู่บ้านเลยนะแต่ลูกค้ามีสนามหญ้าหน้าบ้านเนี่ยลูกค้าก็ยกมาตั้งหน้าบ้านได้เลยนะ3 4 ลูกค้าอย่างชุดนี้นะ ชุดซ้ายมือเป็นชุดที่ตู้รวมนะเขาเรียกตู้รวมเป็น15 นิ้วนะแอมตัว500 วัตต์นี่นะ ก็ เป็นชุดคาราโอเกะเหมือนกันฮะแอมตัวนี้ก็ร้องเพลงคาราโอเกะเป็นคาราโอเกะลูกค้าก็ อยู่ในหมู่บ้าน ถ้าลูกค้าอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยตอนนี้มันใกล้ปีใหม่ อยู่ในหมู่บ้านลูกค้าก็ถ้าเกิดมีลูกค้ามีสนามหญ้าหน้าบ้านเนี่ยส่วนใหญ่หมู่บ้านเนี่ยก็จะมีสนามหญ้าหน้าบ้าน ใกล้ปีใหม่ลูกค้าก็สังสรรค์กันเนี่ย ก็สังกัดสังญาติพี่น้องมาสังสรรค์ ปิ้งหมูกัน กันเนี่ยก็มาหน้าบ้านก็เป็นชุดที่เหมาะเลยฮะ ก็มันจะไม่ดังเกินไปลูกค้าก็ร้องเพลงคาราโอเกะในบ้านก็ได้นอกบ้านก็ดีนะสถานที่ช่วงนี้ใกล้ปีใหม่ทาวน์เฮาส์เล็กๆน้อยๆเป็นชุดที่อีกชุดหนึ่ง ที่เฮียต้อยแนะนำ ฮัลโหล อย่างไมค์ตัวนี้นะ เป็นไมค์ที่เฮียต้อยเลือกใช้ สัญญาณที่เขาไปชาร์จอันนี้เป็นชาร์จโทรศัพท์ ถ่านชาร์จได้นะ ในกล่องก็จะมีสายชาร์จให้ เป็นถ่านชาร์จได้ทั้งสองตัวเลยจะมีถ่านชาร์จได้ทั้งสองตัวเลย ตัวนี้เป็นไมค์ลอยเดี่ยวนะ990 บาท ก็ฟรีค่าขนส่งเก็บเงินปลายทางได้
หัวใจเจ้าสร้างด่านหวานปากหมอตัวลอกันนำนำสิตายน้ำคือคนหา จริง ติงลิงติงตาใสปิงลิงปันตาแมวซื่อซื่อแบวแบวอีหลีแล้วให้ก็เสือบ่เอาหูตรงไผเตือนว่าเป็นเหยื่อบ่เคยเสือคำเว้า ไผ จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บฉีกบ่มีมองเย็บหัวใจที่ให้เจ้า เว้าก็เว้าบ่ได้ จนมาพอจังจังเจ็บปานถึกตีนพังงูพังปานผีบ้า คิดว่าเขาสิหังฮอนอ้อนวอนด้วยหยดน้ำตาเขาหอดบ่หัวซา เงาหน้าแม้แต่น้อยยามใดมึงสิสมซอดเขาหอดบ่แค่จักหน่อยใส่สมองน้อยน้อยคิดเบิ่งคักๆเขายังหักมึงบ่ จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บสีกบ่มีมองเย็บโอ้ เว้าก็เว้าบ่ได้ จนมาพอจัง เจ็บปานถือตีนทั้ง ทั้งปานพี่บ้า ปากบอกว่าฮักแต่ลอยอักคุยคนอื่น ปานมือดินปืนหัวใจเจ้าสร้างดามหวานปากหมอตัวลอกันนำนำสิตายน้ำคือคนหักจริง ติ่งลิงติงตาใสติงลิงปันตาแมว ซื่อซื่อแบวแบวอีหลีแล้วให้ก็เสือบ่เอาหูตรงไผเตือนว่าเป็นเหยื่อบ่เคยเสือคำเว้าไผ จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บ สีกบ่มีมองเย็บ หัวใจที่ให้เจ้า เว้าก็เว้าบ่ได้ จนมาพอจังๆ เจ็บปานถือตีนพัง พังปานผีบ้า คิดว่าเขาสิหำฮอนอ้อนวอนด้วยหยดน้ำตา เขาหอดบ่หัวซา เงาหน้าแม้แต่น้อย ยามใดมึงสิซ้ำซอด เขาหอดบ่แค่จักหน่อย ใส่สมองน้อยๆ คิดเบิ่งคักๆ เขายังหักมึงบ่ คำว่าหักมันเกิดจากคนสองคน แต่ใจที่ทุกข์ทน จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บ สีกบ่มีมองเย็บโอ้ เว้าก็เว้าบ่ได้ จนมาพอจังๆ เจ็บปานถือตีนทาง ทางปานพี่บา คิดว่าเขาสิหำฮอนอ้อนวอนด้วยหยดน้ำตา เขาหอดบ่หัวซา เงาหน้าแม้แต่น้อย ยามใดมึงสิซ้ำ